สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสมุทรสุขคนค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ กำลังเดินทางไปศรีบุญเรืองนะคะหนองบัวลำพูพี่น้อง มื้อแลงนะคะ มีรับเชิญที่ หมอลำคณะหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะสิเว่าสู่ฟังว่าตื่นเต้นตื่นเต้นเสียงกระแหบเลยพี่น้อง
อากาศ
สิได้ออกตัวไว้กันโอ๊ยบัดมือสิมาจะได้จักเป็ดจักสั้น
ถูกว่ามันหนาวเนาะอากาศ
มื้อวานเมื่อก่อนนี่เข้าหนาวมื้อวานเมื่อก่อนนี่รู้สึกว่าสิหนาวยามมื้อคืนนี่แบบ หนาวไหมหนาวตอนดึกๆไหม ไปเลยบัดนี้เพราะว่ามันเป็นหนาวแรกด้วยเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็มันพอมีอยู่ดอกเสียงจักหน่อยก็คุมยากจักหน่อยแต่ว่า บ่เต็มร้อยปานใดเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆรับเชิญเพิ่นมันก็สิตื่นเต้นว่าอย่างที่ เป็นคือจะแบบ รับเชิญเดี่ยวครั้งแรกแบบเฮาบ่มีหมู่แหมปกตินี่สิมีหมู่ มันสิมีผู้เว้าให้นะบัดนี้แบบคิดยากแฮงเพราะว่าได้เว้าเองผู้เดียวมันก็แบบ เว้าขอบคุณขอบเอยมันบ่เคยเว้าจักเที่ยนั่นนะมันแบบ จังได๋ล่ะปกติมีแต่ฉันเว้าให้จังซี่แล้วที่เราต้องไปยืนบนเวทีคนเดียวแล้วยืนแบบต้องคุมให้อยู่ย่านแบบเฮ็ดเพิ่นก่อยเฮ็ดโชว์เพิ่นจางเพิ่นเอย โอ้ยคันมีเสียงในก็สิไคเนาะอันนี้ก็พ้องเสียงแหบพ้อง โอ้ยจากจังได๋ก็เลยคิดแบบ คิดหนักอยู่แต่ว่า แต่ก็ทำการบ้านมา
พอสมควร
ระดับหนึ่งพอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ จังได๋ล่ะ ขอพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิไปเข้าใส่
สิมันเรื่องใกล้
ตอนนี้กำลังเข้าสิบุญเรื่องกันสิฮอดแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปหาแม่พ่อพอตายก่อนเพิ่นว่าสิมาลัดอยู่ปากทางว่าซั่น เดี๋ยวมื้อนี้สิมีอาจจะมีไลฟ์สดแบบว่าช่วงซ้อม ช่วงอะไรนะคะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ บอกในคลิปนั้นนะ
มื้อนี้วันที่ 25
25 ที่25เนาะสำหรับผู้เบิ่งย้อนหลัง เดี๋ยวมีเป็นคลิปไลฟ์เป็นคลิปซ้อมคลิปอิหยังให้พี่น้องแต่ว่าเสียงนี่สิว่าปานใดดอกว่าอยากอายเพิ่นน่ะ ลุงที่ว่านำเบิ่งมาตั้งแต่น้อยๆว่าสิว่าสู่ฟังเดี๋ยวมีเรื่องสิเม้าท์มอยหลายอย่างอยู่นะคะนำเบิ่งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะ มักหลาย
มักหมอลำ
มักพระเอก <laughs> มักพระเอกหมอลำ <laughs> นั่นละเดี๋ยวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังค่ะเดี๋ยวกำลังสิเข้าฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะคะฝากติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อว่าจะทำได้ไหมครั้งแรกเลยตื่นเต้นว่าคักเสียงจนแหบเบิด
เดินทางมาฮอดไฟแดงศรีบุญเรือง เพิ่นว่าไฟแดงเลี้ยวซ้ายพุ่นพี่น้อง นี่ ก็จะเลี้ยวซ้าย
หอดคล้องถมเขาก็ลงเลย ลองอยู่หน้าคล้องถม
ผู้ใดเคยมาก็สิรู้จักดีแต่ว่าซุมนี้บ่เคยไปเนาะบ้านพักรุ่งทิวา
บ่เคยมาจากเทีย ครั้งแรกครั้งแรกหวังว่าสิบ่แม่นครั้งเดียว เจมาอีกดอกไล่หน้าเพิ่นก็สิเซิร์นให้อีกอยู่
เดี๋ยวจะได้มา
คิดว่าว่า เซิร์นบ่ผู้พี่น้องสาดมาไล่เดียวก็บ่มีเสียงให้เพิ่นแหบว่าซั่นเทียว่า
ก็จะมาฮอดแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้ว
เดินได้ละนี่ก็กลัว
ว่ามันจะมีทางลงเลี้ยวขวา
ฝากสะพานไปฝากโค้งไปบ่แล้ววะ
เออ
ฝากโค้งไปก็สิโค้งนี่แล้วเนี่ย
มันสิตอนหน้านี่ตัวเลี้ยวขวา
อู้แขนเนี่ยมันแตกเนี่ย ถ้าคีมไปจังไรกัน
นี่
นี่แหละโหลดคีม
ต้อง
มันบ่มีเด้เฮ็ด
ขวานี่เนาะ
ฮะ ขวานี่บ่ เพิ่นว่าจังซี่ติ
เลี้ยวขวา
หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
แขนกระแตกเพราะแขน บ่มีครีมไอ้ครีมในกระเป๋าถ่ายรถไปก็เลยเอา ยาเป็นครีมอันนี้ทาพองเป็นพื้นน้ำน่ะ
จะเจ็บปวดพื้นขั้น
แม่นใส่สุดดำใส่สุดล่างมือเดียว
สำนักงานหนึ่งรุ่งทิวาอยู่ไหนเอ่ย
เขาไปพ่อเขาอยู่บ่สำนักงานติ
คนน่ะอยู่สำนักงาน เลี้ยวผิดซอยพี่น้อง
ฮะ มาทายว่าหันตอนถามคนเนาะ
เออ เลี้ยวผิดซอยเลี้ยวผิดซอย ว่าที่นี่ สิขึ้นทางเก่า
ขึ้นทางเก่าด้วย
ว่ามันเป็นสะพานแรกเนาะเป็นสะพานที่สอง
อ่า
กันว่าแมนวันนี้ก็สิ
เมียบ้านจ้ะ
เนี่ยบ้านคือว่า
ใช้สะพาน อันใดคือสะพาน
อันว่าหันน่ะสะพาน อันนี้วันนี้เขาตรงไปบัด
นั่นก็ว่าอยู่
ว่าอยู่
บ่แม่นนั่งว่าสำนักงานเขาอยู่ติดหนทางเขาบ่ได้เขาบ่ในปานนี้
อืม
บ่แม่นว่าบ่คันนั้นเคยขี่กายแล้วจอดเอาอีหยังจักอย่างหนึงนั่นล่ะเขาว่านี่ได้บ้านพักหมอลำว่าซั่นเขาว่าเขาซี่
อืม
ก็เลยเลี้ยวเข้าไปเห็นแต่ทางนอกก็เลยรู้ว่าบ้านพักมันติดหนทางแต่อันนี้เข้าไปในบ้านคนมันเอ้ามันบ่แม่นบ่แม่น
อืม
คิดไว้แล้ว
นี่เดี๋ยวทางนี้
ดูบ้านกลางบัดนี้
พันทวีมอ
<coughs> บืนบ่เด้อ
มันจะขึ้นอยู่ดอก ฟองก็ตื่นมา ไปเรื่อยๆนี่คูโบต้า หยุดแสดงว่าหยุดติดทางเลยนะ
อยู่ติดทางบ้านพักเพิ่นอยู่ติดทางค่ะ
ที่ว่าลุงที่ว่า เธอเลย
นี่บ้านโป่งแจ้งนี่บ้านเขา นี่บ้านนี่ล่ะ บ้านโป่งแจ้งนี่ล่ะ
คิดว่า
ว่าเป็นคิดว่าเพิ่นประกาศก่อนสิแสดง
หัวทางไหนบ่
ว่า
หัวทางซ้าย อืม พี่สายบ้านพัก
เวลาบัดออกไปพุ่น
มีทางออกพอดีคิดว่า
เออ
เอาบ่แม่นได้นี่เขามาในแท้
จอดถามก็ได้นะ
โอ้ยถามกันได้อพี่น้อง
ถามจ้า เฮียไป ไปเดี๋ยวเขามาจะมาชมโอเลย
เอาอีแม่ด้วย แม่บ้านพักหมอลำลุงที่ว่าอยู่ทางไหนครับ บ้านหมอลำลุงที่ว่าไหมครับ
โอ้ยลุงที่บ้าน
ครับ
ไก่มาแล้ว
ที่
อยู่อันทางอันอยู่รอการว่าดีละ อยู่คนละฟัง
อ๋อจ้า
อยู่นี่อันลุงที่บ้านอยู่ทางฟังน่ะฟังทั้งคุณ
อ๋อโรงเรียนโรงอนุบาลมันมาจ้า
จ้า
อ๋อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ไปเลย
จ้า
ไก่มาแล้ว
ขอบคุณจ้าแม่ เขาก็อ่านอยู่แล้วการวดี
อืม
โรงเรียนอนุบาลการวดีน่ะ อ่ะเดี๋ยวไปฮอดแล้วสิไทยเบิ่งอีกพี่น้อง ไป คือว่าเขาเส้นนั้นแม่เท่ากับยังซีไปเส้นนั่นนะข้างหน้า
จะไว้ด้วย
ข้างหน้านะ
เอ้ย
ว่าแบบนั่นนะ เห็นแล้วยางมาบ่นั่น
ก็เห็น โอ้พี่น้องเอ้ยก็เห็นทางเดียวเนาะ
<coughs> สิไปเลี้ยวเขานี่แม่หน้าเพิ่นตอนนี้สิไป เก็บตามซอยเพิ่นติ
โอ้ย
เนี่ยหมอ
พี่กาย คันขี้ตมบ่หลายบ่แม่นบ้านพักเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นโทรมาหม่องขี้ตมหลายๆเพิ่น
อ๋ออันนี้นี่ติคือบ้านพักบ่นะคือจังได
โอ้เบอร์6เพิ่นเบิดอยู่ ลงบ้านลงถีบขี้กายไปกายมานี่แสดงว่า มันบ่เหลียวเห็น
ฮะ
อีหยังก่อน สวัสดีครับ
มองนี่ก็เขาได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
ลงบ้านเขาลงบ้าน
บ้านพักเพิ่นติเนี่ยแม่
ฮะ
บ้านพักเพิ่นติ
แม่นค่ะ
เอาทางหน้าสำนักงานอยู่หม่องใดทางพุ่นคือติทางนี้หม่องนี้ติ
มองนี่ละเขาแต่ว่าอันพุ่นเป็นเฮียนเพราะว่าเพิ่นเฮาสิอ้อมไปทางหลัง
โอ้ โอ้จ้าจ้าจ้า
เต็มบ่นี่
ฮะ
เต็มบ่นี่ข้างหลัง
บ่มาแม่ขึ้นมาแม่
น้ำแน่
มาแม่ มาเจ้าสิย่างเฮ็ดหยังซั่นเด้จ้ะ
เดินมันบ่เปิด
เลาะ กลายไปพูน
กลายไป
ไกลทางบ้านเจ้าไปบ้าน
เดินไปยัง
ทางเดียวไปบ้านอีหยังตะเคียนคุณ
โอ้นั่นบ้านข่อยต้นนั่น
ว่าทางบ้านมุเจ้า
เออนั่นล่ะกะถ้าแยกเอาขัวมือบ้านข่อยด้วยนะ
ไปหาเราเนี่ยเราบ่ได้ขอกล้อง
เนาะโอ้ยสวัสดีค่ะ
สะออนอันยอดวิวพนอแต่ได้มาสูบสุดล่ำนี่คือขืนคักขืนแน่แต่
พี่น้อง กะลิตนซา
คือกันนั่นล่ะคุณแม่พระกะลิโตชาติเมียละกันนะ
เว้ากันก็เว้ากันอยู่ด้วยว่าตาพัดเมียวเอ้ยว่าสิไปล้ำเนาะพี่น้อง ก็ย้อนว่า FC หมอลำเนาะซั่นดอกว่า FC หมอลำแต่วัดว่าเพิ่นสิไปลำยอดวิวเพิ่นขึ้นว่าซ่านว่าก็ไปยังตาย
เฮ็ดอีหยังก็บ่คือ
บ้านอันอยู่บ้านน่ะนะเอาลูกอยู่ตาดำตาแดงก็บ่อยู่
มาแต่ลิโตเสียงแหบด้วยเด้อแม่
อากาศหนาวอยู่นี่หนาวบ่
หนาวจ้ะ
หนาวสองมือน่ะเปลี่ยนเลย
สองสามมื้อแล้วล่ะ
นอนทงไหมล่มทอไหม
ละเลยก็ไปปุ๊บ
แต่ว่ากะสิพยายามให้บ่น่าเกลียด พยายามประคองให้มันได้
เพิ่นซ่อม แต่ข้างหลังซื้อพุ่นข้างหน้าหลังใหญ่พุ่นเป็นของแม่เพิ่นเอาออกมาข้างหลัง
เพิ่นไล่อยู่ไสไล่อยู่นี่ติ
นั่นข้างหน้านั่นเลย
เนี่ย โอ้ยอย่าขี่เข้าไปในล่ะ
เอาไป
จอดรถ
หาหม่องจอดแต่นั้นบ่มีหม่องจอดเนาะ
เจ้านั่งใส่ขึ้นเห็นเจ้าอยู่ท้ายรถมันอยู่นี่ติ
ตอนนี้เดี๋ยว
สิกะสินั่งนะ
มัน
กะสินั่งน้ำเจ้านั่นล่ะเบิ่งซ่
แม่นั่งนำกันนั่น
เอาฮอดแล้วพี่น้อง จอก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 
กำลังซ่อมทำกันเล็กน้อยถึงปานกลาง มา
ใส่รองเท้าจากน้อยกัน
เป็นไก่เด้อเด้ เป็นไก่น้ำเคียวนี่ เอา มันกำลังซ้อมรำพี่น้อง
แต่อยากอายเพิ่นดิ
พูนพูนพูนไปในปัตยานมัน
เพิ่นคือมีแต่พกไปลอยไปเลย
น้อยปันได้กันนั่น น้อยปันได้กันเลยเห็น
เจ้าของ อึดหืดอิดหีด
รองเท้าเห็นจะจริง
อีกกิ้งนี่อยู่ไตนี่แหละมันทันได้โจก แต่รองเท้ากับพี่น้องจ้ะ ดูดิ
แต่รองเท้าเดี๋ยวลงรถเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะ
สวัสดี
กำลังซ้อมรำ
ลำมวนคือเก่านั่นล่ะ
บอกไปล้มคนสื่อ ใจทวินน้ำทานผู้กินทานในงานยัง
ไก่แก้ว
โอ้ยบางคนมาถามไทย ว่าพระเอกได้แก่ มาแล้วหรือไปน้อง ผู้อยากเห็นอยากพอ รออยู่ดูแลกัน ให้สุขสันต์เด้อใจ ใจบ
ธินกร
พระคุณหลวง
โอ้ยบ่ได้พ้อกันดอก จื่อชื่อบ่ได้พี่น้อง
เตรียมเอามาเพื่อมอบให้ คันมีการมีงาน ให้เอิ้นหาเอิ้นใส่ ลูกหลานนี่
สวัสดีครับ หัวหน้าเพิ่นมาพอดี
ศิลปินอีสานสิคอยขับคอยเตือน เหรียญทองทำนองลำอยู่ประจำบ่มีหาย ถ่ายเท
อันไหน
ให้เทมา
แจกบัตร
ต่อไปเราก็จะเป็นการแหย่ เดี๋ยวจะน้อยมา
อันนี้
แหย่
อันนี้มันยายลุยครับ ยายลุย
ขอบคุณท่านทั้งหลาย
อ๋อ นี่
ผมขอ
แนวตรวจ นี่แม่นหยังก่อนนี่ แนวตรวจครรภ์
ท่าน
แนวตรวจ
อย่าปล่อยวางเด้ออย่าไป โอ้
แหย่ดัง
เด้อแฟน
ให้ผู้ใดแหย่เฮาบัด
แหย่เองตัวเนาะ
นั่นนี่ผู้ใดเป็นอัน
เป็นวิถีของชาวบ้าน
มีผู้ใดเป็นหมอ มีผู้ใดเป็น
ชาวนา ถึงเวลาต้อง
มีผู้ใดเป็น อสม.
มีผู้ใดเป็น อสม.
เซียนลำไสก็เช่นกัน
โอ้
มื้อนี้แม่เราแต่งให้เซียนลำไสกับน้องอุ้มกับพี่การอ้วนมานอนเฝ้ารอเขาอยู่
เดี๋ยวช่วงลำช่วงหยังเกิด พี่น้องจะเบิ่งในกลุ่มปิดเนาะ ในไลฟ์สดอันนี้ถ่ายมา ว่ามาฮอดแล้ว
ใสแห้ง
มาการนัดแนะมาซ้อมหยังซื่อๆ นะครับ
บ่รู้ว่าสิคลอดมื้อใด
นี่ล่ะ ถ่ายส่ำนี้ซะก่อน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
เขาเลยบ่อุ้ม